จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากจะเห็นในโลกใบนี้ คุณเคยพยายามเปลี่ยนแปลงคนอื่นหรือเปล่าครับ อย่าบอกว่าจงหยุดสักที เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณช่วยเหลือคนที่ไม่อยากให้คุณช่วยไม่ได้ และคุณไม่มีทางเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ ดังนั้นจงเลิกทำอะไรที่ต้องสูญเสียพลังงานไปอย่างสูญเปล่า เอาเวลามาสนใจและทุ่มเทกับสิ่งที่คุณทำได้ดีกว่า นั่นก็คือการเป็นตัวอย่างที่ดีนั่นเองครับ คุณอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น จงสร้างการเปลี่ยนแปลงนั้น ด้วยมือของคุณเอง คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าคนอื่นเปรียบเสมือนกระจกส่องตัวเราหรือเปล่าครับ หมายความว่าสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับพฤติกรรมคนอื่น ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่สะท้อนตัวเราว่า ถึงเวลาที่เราจะต้องจัดการสิ่งนั้นด้วยตัวของเราเอง เราไม่ได้มีหน้าที่รับผิดชอบกับพฤติกรรมของคนอื่น มีหน้าที่เพียงรับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเอง เราจะต้องควบคุมตัวเราเท่านั้น ไม่ใช่ไปกะเกณฑ์ควบคุมคนอื่น เพราะว่าหากเราเนี่ยหลงไหลเผลอไผลใจตัวเอง ไปกะเกณฑ์ชีวิตผู้อื่น เราจะต้องผิดหวังคาดหวังอยู่ตลอดเวลา ทำไมเราจึงควรควบคุมความคิดของตัวเอง เป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลากับความคิดในด้านลบ พฤติกรรมลบของใคร ไม่ต้องคอยไปเสียพลังงานจับผิดใครๆ จงยอมรับทุกสิ่งที่คนอื่นเป็น เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แม้แต่ตัวคุณ หยุดบ่น หยุดกร่น หยุดด่า หยุดตัดสินตัวเองและคนอื่น ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นรัก และเข้าใจในแบบที่คุณเป็น คุณจะต้องฝึกเริ่มต้นรักคนอื่น ในแบบที่เขาเป็นให้ได้ซะก่อน ไม่ตัดสินใคร ไม่ตัดสินตัวเอง คำถามก็คือในวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร เริ่มจากตัวคุณดีกว่า คิดว่าคุณจะทำอะไรให้แตกต่าง ไปจากที่คุณเคยทำได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น ฝึกพูดให้น้อยลง ฟังให้มากขึ้น เมื่อคนพูดจงตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฟังกันหรอกครับ และหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือ การฟังเชิงรุก active listening หรือการฟังอย่างลึกซึ้งนั่นเอง การฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยหมายถึงว่า การที่เราเนี่ยฟังคนที่พูดอยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจ 100% โดยหยุดเสียงในหัวของคุณที่คอยแทรกขึ้นมา ที่จะคอยอยากบอกความเห็นให้ข้อเสนอแนะต่างๆ หลังจากที่คุณเริ่มฟังคู่สนทนาไปได้แค่ 30 วินาที คุณเคยเห็นคนที่ชอบพูดแทรกระหว่างที่คุณกำลังพูดอยู่ไหมครับ คนส่วนใหญ่มักไม่ฟังเพื่อทำความเข้าใจ แต่มักจะฟังเพื่อตอบโต้ พูดแทรก พวกเขาเพียงแค่รอให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดพูด เพื่อตัวเองจะได้พูดบ้างเท่านั้น ถ้าคุณคิดซักซ้อมในใจว่าคุณจะพูดอะไรต่อ นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้ตั้งใจฟังคนอื่นเลย ขอแนะนำว่าเวลาคุณต้องฟังใครสักคน จงอย่าพูดขัด ให้ฟังจนกว่าผู้พูดจะพูดจบ ถ้าคุณต้องการเสนอแนะอะไรบางอย่าง ต้องขออนุญาตก่อน คุณจะพบคำตอบของปัญหา ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้ใครบางคนเขาพูดจนจบ ทดลองดูสักครั้งครับ ถ้าผู้พูดรู้สึกว่าคุณฟังสิ่งที่เขาพูดอย่างตั้งใจ จะทำให้ทั้งคุณและเขามีคุณภาพของการสนทนา ตลอดจนความสัมพันธ์ที่ดีครับ เพราะฉะนั้นการฝึกให้คุณเนี่ยเป็นผู้ฟังที่ดีก็สำคัญกับการเปลี่ยนแปลง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ฝึกมาก่อนเวลาที่คุณนัดกับใครสักคนสัก10นาทีอย่างน้อย ระหว่างปล่อยให้คนอื่นหนึ่งต้องรอเรา เขาจะใช้เวลานั้นคิดว่าข้อด้อยที่เรามีเนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นฝึกที่จะตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลาจะสะท้อนถึงความมีวินัย และการให้เกียรติผู้อื่น ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ตรงต่อเวลา แม้คุณจะเป็นคนที่เก่งที่สุดก็ตาม คนอื่นก็คงรู้สึกว่าไม่เคารพคุณ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือ ให้คุณฝึกจนเป็นนิสัยว่าเวลาใครนัดอะไร ต้องหัดมาก่อนสัก10นาที มีข้อความในหนังสือสอนตัวเองให้ประสบความสำเร็จของทาเลนมีเดเนอร์นะครับ เขาบอกว่าการที่เราเนี่ยมาถึงก่อนเวลานัดหมายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของมารยาทอะไร แต่ว่าเราจะรู้สึกดี ผ่อนคลาย เคารพตัวเอง แล้วก็ชอบตัวเองมากๆ ที่สำคัญ คนที่เขาเนี่ยเห็นเรามาก่อนเวลา เขาก็เคารพเรามากขึ้น เพราะว่าหากคุณไม่ตรงต่อเวลาและไปสายทุกๆงานที่คุณนัดกับใครสักคน คุณจะรู้สึกเร่งรีบ กังวล กระวนกระวายใจยังบอกไม่ถูก ลองหัดให้เป็นคนที่ไปก่อนเวลาดู แล้วลองประเมินตัวเองว่าคุ้มหรือเปล่าที่จะบ่มเพาะอุปนิสัยนี้ให้กับตัวเอง คือการไปก่อนเวลา 10 นาที และถ้าหากคุณอยากเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากจะเห็นบนโลกใบนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องฝึกทำก็คือ ฝึกให้อภัยทุกคนที่อาจจะเคยทำผิดกับคุณ รวมทั้งให้อภัยตัวคุณเองด้วย คนอ่อนแอจะไม่รู้จักการให้อภัย การให้อภัยเป็นคุณสมบัติของคนที่แข็งแกร่งเท่านั้น คนเราให้อภัยคนอื่นได้มากกว่าที่คุณคิด เพียงแต่คุณต้องให้อภัยตัวเองซะก่อน ก้าวข้ามความขมขื่น แล้วก็เดินหน้าต่อไป การให้อภัยเป็นเรื่องสำคัญมากที่สุด ที่คุณจะต้องทำควบคู่กับการดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จ เพราะว่าจะได้ไม่มีอะไรติดค้างกับอดีต คุณอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมคุณจะต้องให้อภัยคนที่เคยทำผิดกับคุณด้วย พวกเขาทำให้คุณเสียใจ กังวล และนั่นเป็นความผิดของพวกเขาไม่ใช่หรือเปล่า คุณจะตอบตัวเองว่าอย่างไรครับ และนั่นแหละครับ อยากจะบอกว่ามันเพื่อตัวคุณเอง ในการที่คุณให้อภัยคนอื่น มันเพื่อตัวคุณเอง ไม่ใช่เพื่อพวกเขาครับ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการถูกหรือผิด การให้อภัยมันเกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตที่ดีของคุณ ทำให้คุณไม่เสียพลังงานไปโดยสูญเปล่า กับความโกรธ ไม่พอใจ และเสียใจ แย่ไปกว่านั้น ความเกลียดชังซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะสูบพลังชีวิตของคุณไปอย่างมาก ถ้าหากคุณยังเกลียดใครบางคน บางครั้งเนี่ยคุณอยากจะประชดประชัน หรือโพสต์โซเชียลมีเดียที่มันไม่ดีจริงไหมครับ คุณแทบไม่มีอารมณ์ทำงาน เพราะว่าต้องมานั่งคิดว่าเขาจะทำอะไรกับเราอีกนะ เพราะฉะนั้นคุณหรือคนคนนั้นไม่ให้อภัยกันแน่ ดังนั้นจงฝึกให้อภัยตัวเอง ฝึกให้อภัยคนอื่น เพื่อช่วยเหลือตัวคุณเองจากภายใน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญ หากเราโกรธไม่มีประโยชน์อันใด หากเราเกลียดไม่มีประโยชน์อันใด ยิ่งคุณรู้สึกโกรธ ความโกรธจะยิ่งเป็นบาดแผล และทำให้คุณไม่มีความสุข จงฝึกให้อภัยใครก็ตาม ที่เคยทำผิดต่อคุณ แล้วตัดสินใจเดินหน้าต่อไป ที่จะร่ำรวยสำเร็จและมีความสุขมากขึ้น ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบการพัฒนาตัวเองในด้านของศาสตร์ความสำเร็จนะครับ รวมไปถึงการที่จะใช้ศาสตร์ความสำเร็จกับธุรกิจของคุณให้มียอดขายที่เติบโต ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งร่ำรวยโอป้ามี webinar นะครับ หรือคลาสเรียนฟรี NLP และการตลาดออนไลน์ ที่ให้ทุกคนเนี่ยมาเรียนฟรีกันได้นะครับ ซึ่งเราจัดอย่างนี้มามากกว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วย passion ที่ว่าช่วยผู้ประกอบการโค้ชนักธุรกิจออนไลน์และบุคคลทั่วไปที่สนใจ ก้าวสู่การเพิ่มยอดขาย สร้างอิสรภาพทางการเงิน ด้วย NLP และการตลาดออนไลน์ โอป้าเองนะครับมีประสบการณ์ในด้านวงการธุรกิจเนี่ยมากกว่า 14 ปี ในฐานะผู้บริหารขององค์กรชั้นนำนะครับ เป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับองค์กร การตลาด รวมไปถึงการออกแบบสื่อมีเดีย ปั้นทีมขาย ปั้นร้านค้า รวมไปถึงทักษะการขาย การเจรจาต่อรอง จิตวิทยาคน Manpower และแน่นอนครับ มากกว่า 3 ปีที่เราเข้ามาในออนไลน์ และเราเนี่ยช่วยผู้คนมีอิสรภาพทางการเงิน ผ่าน NLP และการตลาดออนไลน์ ผลลัพธ์นักเรียนของเรานะครับตั้งแต่หลักแสนจนไปถึง 40 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เราเองเนี่ยก็ผ่านประสบการณ์จากการเรียนรู้จากโค้ชระดับโลกหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูอ้อยนะครับ อาจารย์วัส ไมเคิลโบดัก โทนี่โรบิน โรเบิร์ตคิโยสกิ ไบรอันเทซี่ ทีฮาร์เฟเกอร์ แบรซิงเกอร์ ลาจิฟ และอีกมากมายครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าประสบการณ์เหล่านี้น่าจะช่วยให้ธุรกิจของคุณได้เติบโตมากขึ้น รวมไปถึงหลายคนที่ชื่นชอบศาสตร์ความสำเร็จทำให้คุณเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ค้นพบ passion ในตัวเอง และเริ่มต้นสร้างชีวิตด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยจากตัวคุณเองครับ ใครสนใจก็ทักมาที่ Line @OPPAESAN นะครับ และคุณสามารถติดตามช่องทางของโอป้าอีสานทุกๆ ช่องทางได้นะครับ เพียงคุณพิมพ์ที่ Google พิมพ์คำว่าโอป้าอีสาน ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วเราพบกันนะครับ โอป้าอีสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ